สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาสังคมศึกษา ในวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องลักษณะทางกายภาพของภาคเหนือ ก่อนที่เราจะเรียนเกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพของภาคเหนือ เรามาดูการแบ่งภาคของประเทศไทยกันก่อนนะคะ การแบ่งภาคของประเทศไทยแบ่งออกเป็นหลายลักษณะด้วยกัน อย่างเช่น บางครั้งเราจะเห็นว่าแบ่งออกเป็นสี่ภาค หรือห้าภาคและหกภาค ซึ่งการแบ่งแต่ละประเภทมาจากหน่วยงานที่แตกต่างกันค่ะ การแบ่งภูมิภาคของประเทศไทย มีการจำกัดความที่แตกต่างกันตามหน่วยงานต่างๆนะคะ อย่างที่เราเห็นในตัวอย่างนะคะ ภาพทางซ้ายมือจะมีทั้งหมดสี่ภาคตามสีนะคะ ภาพที่สองตรงกลางก็มีสี่ภาคนะคะ ส่วนรูปที่สามนะคะ ทางด้านขวามือจะมีทั้งหมดห้าภาคด้วยกันนะคะ การแบ่งภาคของประเทศไทย การแบ่งแบบสี่ภูมิภาคนะคะ เป็นการแบ่งกลุ่มวัฒนธรรมแบบกว้างๆ ใช้กันมากในโทรทัศน์แห่งชาติ เมื่อพูดถึงสภาพอากาศหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระดับภูมิภาค สี่ภาคจะประกอบไปด้วย ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ค่ะ ตรงบริเวณที่เป็นสีเขียวทางด้านบนนะคะ ก็คือภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นบริเวณที่เป็นสีส้มนะคะ ภาคกลางคือสีชมพู ส่วนภาคใต้คือสีเขียวทางด้านล่าง อันนี้คือการแบ่งแบบสี่ภูมิภาค ส่วนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ จะแบ่งภูมิภาคออกเป็นห้าภูมิภาคด้วยกันนะคะ เพื่อวัตถุประสงค์ทางการท่องเที่ยว ห้าภูมิภาคจะประกอบไปด้วยภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ค่ะ ภาคเหนือคือบริเวณที่เป็นสีเขียวนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือสีส้มตรงนี้นะคะ ภาคกลาง สีเหลือง ภาคตะวันออกสีฟ้าฟ้าม่วงๆนะคะ ส่วนภาคใต้คือบริเวณที่เป็นสีม่วงค่ะ ทางหลวงนะคะ ก็มีการแบ่งภาคของประเทศไทยนะคะ ออกเป็นสี่ภาคนะคะ ประกอบไปด้วยภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ตามสัญลักษณ์สีที่ได้ให้ไว้นะคะ แต่ในวิชาสังคมศึกษาในสาระภูมิศาสตร์ เราจะใช้การแบ่งภาคนะคะ ออกเป็นหกภูมิภาคด้วยกันนะคะ เป็นการแบ่งตามลักษณะภูมิศาสตร์ของประเทศค่ะ ในวิชาสังคมนะคะ การแบ่งภูมิภาคแบบ หก ภูมิภาคนะคะ เพื่อวัตถุประสงค์ทางภูมิศาสตร์และวิทยาศาสตร์จะประกอบไปด้วย ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันตก ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ นักเรียนทราบไหมคะว่าภาคเหนือคือบริเวณใดของแผนที่ ภาคเหนือคือตรงส่วนที่เป็นสีเขียวทางด้านบนนะคะ ภาคกลางคือสีชมพูที่อยู่ตรงกลางนะคะ ภาคตะวันตก สีส้มอิฐที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ ภาคตะวันออก สีเขียวเล็กๆทางด้านล่างตรงนี้นะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานก็คือบริเวณที่เป็นสีส้มทางด้านขวามือ และภาคใต้คือสีชมพูที่อยู่ทางด้านล่างค่ะ ภาคเหนือนะคะ จะตามลักษณะ ภูมิประเทศนะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด ในภาคนี้จะมีทั้งหมด เก้า จังหวัดด้วยกันนะคะ ก็จะไล่มาเลยตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน และอุตรดิตถ์ค่ะ ภาคเหนือนะคะ จะตั้งอยู่ที่ละติจูดที่ สิบเจ็ด องศา แปด ลิบดา ถึง ยี่สิบ องศา ยี่สิบเจ็ด ลิบดาเหนือ ลองจิจูด เก้าสิบเจ็ด องศา ยี่สิบเอ็ด ลิบดา ถึง หนึ่งร้อยเอ็ด องศา ยี่สิบเอ็ด ลิบดาตะวันออก มีพื้นที่ทั้งหมด เก้าหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร ประกอบไปด้วย เก้า จังหวัดตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ก็คือแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน และอุตรดิตถ์ ทีนี้นักเรียนดูตรงคำว่าละติจูดและลองจิจูดนะคะ ที่ครูใส่เครื่องหมายดอกจันไว้นะคะ เดี๋ยวจะขยายความว่าสองตัวนี้เกี่ยวข้องอย่างไรนะคะ คำว่า ละติจูดและลองจิจูดนะคะ เป็นการ บอกพิกัดทางภูมิศาสตร์นะคะ บนโลกของเรานะคะ จะมีเส้นสมมุติที่เรียกว่าเส้นละติจูด เส้นละติจูดคือเส้นที่อยู่ในแนวนอนนะคะ ไล่มาตั้งแต่ด้านล่างไปถึงด้านบนนะคะ เส้นที่อยู่ในแนวนอนเรียกว่าเส้นละติจูด ส่วนเส้นที่อยู่ในแนวตั้งนะคะ เรียกว่าเส้นเมริเดียน หรือว่าเส้นลองจิจูดนะคะ ก็จะอยู่ในแนวตั้งทั้งหมดนะคะ ทีนี้ เส้นละติจูดหรือเส้นที่อยู่ในแนวนอนนะคะ จะแบ่งโลกออกเป็นสองซีก ก็คือซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้นะคะ รูปทางด้านซ้ายมือเห็นตรงที่เป็นศูนย์องศานะคะ ตรงนี้คือ เส้นที่แบ่งโลกออกเป็นซีกโลกเหนือด้านบนเส้นขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นซีกโลกเหนือ ใต้ลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่างก็จะเป็นซีกโลกใต้นะคะ เส้นละติจูดแบ่งโลกออกเป็นสองซีก คือซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้ ส่วนเส้นลองจิจูดหรือว่าเส้นเมริเดียน แบ่งโลกออกเป็นสองซีกเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าแบ่งโลกออกเป็นซีกโลกตะวันตกและซีกโลกตะวันออกค่ะ ทีนี้เรามาดูการอ่านค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์นะคะ เวลาที่เขาจะบอกว่าประเทศใดหรือจังหวัดใดเมืองใดอยู่ตรงไหนนะคะ ก็จะใช้วิธีการอ่านค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ โดยให้ลากเส้นละติจูด ก็คือเส้นในแนวนอนนะคะ และเส้นลองจิจูด คือเส้นในแนวตั้ง ไปยังบริเวณนั้นให้เส้นตัดกัน แล้วก็อ่านค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ค่ะ ก็จะสามารถบอกได้ว่าบริเวณใดอยู่ตรงไหนของโลกนะคะ หรือว่าของแผนที่ค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของภาคเหนือกันต่อนะคะ ภาคเหนือที่ตั้งและขอบเขตนะคะ ในแผนที่ที่นักเรียนเห็นคือแผนที่ของภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือนะคะ ด้านบนเวลาเขากำหนดทิศนะคะ ด้านบนตัว N ก็คือทิศเหนือ ด้านล่างตัว S คือทิศใต้นะคะ W คือทิศตะวันตก และตัว E แทนทิศตะวันออกนะคะ ทิศเหนือของภาคเหนือ เหนือสุดอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงรายอยู่บริเวณตรงที่เมาส์ชี้อยู่นี่นะคะ มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเมียนมานะคะ คือบริเวณนี้ และประเทศลาวนะคะ โดยมีทิวเขาแดนลาว ทิวเขาแดนลาวอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นสีน้ำตาลแล้วก็มีตัวหนังสือกำกับนะคะ เป็นทิวเขาที่กั้นเขตแดนของประเทศนะคะ ส่วนทิศตะวันออก ทิศตะวันออกคือฝั่งที่เป็นตัว ตัว E นะคะ ฝั่งที่เป็นตัว E ดินแดนที่อยู่ทางตะวันออกสุดคืออำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะ ตัว E อยู่ตรงนี้ทิศตะวันออกนะคะ จังหวัดน่านนะคะ ตัวหนังสือเล็กๆตรงนี้นะคะ มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศลาวนะคะ ประเทศลาวจะติดทั้งทิศเหนือแล้วก็ยาวมาจนถึงทิศตะวันออกด้วยนะคะ มีทิวเขาหลวงพระบางกั้นเขตแดนระหว่างไทยกับลาวค่ะ ต่อไปทิศตะวันตกนะคะ ทิศตะวันตกจะอยู่ตรงข้ามกับทิศตะวันออก ทิศตะวันตกก็คือตัว W นะคะ ดินแดนที่อยู่ทางตะวันตกสุดของภาคคืออำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน แม่ฮ่องสอนตัวจังหวัดอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่ฮ่องสอนทั้งหมดเลยนะคะ มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศพม่านะคะ หรือว่าเมียนมานั่นเอง มีแม่น้ำสารวินกั้นเขตแดนนะคะ ส่วนทิศใต้นะคะ ดินแดนที่อยู่ทางใต้สุดก็คืออำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ตรงนี้ตรงที่เป็นบริเวณสีเขียวและมีจุดดำๆเนี่ยนะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ลักษณะภูมิประเทศของภาคเหนือนะคะ จะประกอบไปด้วยหนึ่งเขตทิวเขาเขตทิวเขานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยทิวเขาแดนลาวนะคะ เห็นทิวเขาแดนลาวในแผนที่ไหมคะ ก็คือบริเวณตรงนี้นะคะ ทิวเขาถนนธงชัย ทิวเขาผีปันน้ำ และทิวเขาหลวงพระบางค่ะ อันนี้คืออ่าบริเวณที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเขตทิวเขา ส่วนลักษณะของภูมิประเทศส่วนที่สองก็คือจะเป็นเขตที่ราบหุบเขานะคะ ที่ราบหุบเขาก็จะมีลักษณะเป็นที่ราบแคบๆอยู่ระหว่างเทือกเขาและหุบเขา มีแม่น้ำไหลผ่านนะคะ มีดินอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็จะเป็นที่ราบที่เป็นบริเวณสีเหลืองนะคะ ที่อยู่ระหว่างหุบเขาต่างๆนะคะอ่ะเขตที่สามคือบริเวณที่เป็นเขตแอ่งที่ราบนะคะ จะเป็นที่ตั้งถิ่นฐานสำคัญของชุมชนทางภาคเหนือค่ะ แอ่งที่ราบนะคะ อย่างเช่นอ่า มีบริเวณที่เป็นตรงสีเขียวต่างๆนะคะ ก็จะเป็นเขตที่ราบค่ะ แม่น้ำสำคัญของภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือแม่น้ำจะไหลลงสู่แม่น้ำสามสายหลักด้วยกันนะคะ ก็คือ แม่น้ำบางกลุ่มจะไหลลงสู่แม่น้ำโขง แม่น้ำบางกลุ่มจะไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา และแม่น้ำบางกลุ่มจะไหลลงสู่แม่น้ำสาละวินค่ะ แม่น้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำโขงนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแม่น้ำรวก แม่น้ำกก แม่น้ำสาย และแม่น้ำอิง ส่วนแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แม่น้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาจะประกอบไปด้วย แม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่านนะคะ อย่างที่เราเคยได้ยินว่าปิงวังยมน่านนะคะ เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ต่อไปส่วนที่สามคือไหลลงสู่แม่น้ำสาละวินก็จะมีแม่น้ำเมย แม่น้ำยวม และแม่น้ำปายค่ะ ทีนี้ในส่วนของภูมิอากาศของภาคเหนือ ถ้าใครเคยไปเที่ยวภาคเหนือนะคะ ก็จะทราบว่าภาคเหนืออากาศค่อนข้างเย็นกว่าภาคอื่นๆนะคะ แล้วก็ในช่วงฤดูหนาวคนก็มักจะไปเที่ยวในในเขตของภาคเหนือ หรือบริเวณที่มีภูเขาสูงนะคะ เนื่องจากว่าอากาศจะค่อนข้างเย็นนะคะ ภูมิอากาศของภาคเหนือส่วนใหญ่เป็นแบบร้อนชื้นสลับกับแล้งนะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยประจำปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะคะ ก็คือไม่ร้อนมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้เย็นเกินไปนี่คืออุณหภูมิเฉลี่ย แต่ถ้าถึงในช่วงหน้าหนาวก็อาจจะเป็นเลขหลักเดียวนะคะ หรือถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนก็อาจจะมากกว่านั้น แต่นี่คือเฉลี่ยทั้งปีอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะคะ มีฤดูกาลสามฤดูด้วยกันคือ ฤดูฝน ฤดูหนาว และฤดูร้อนค่ะ ในส่วนของ ลักษณะทางกายภาพของภาคเหนือนะคะ เราจะเรียนทั้งหมด สอง ชั่วโมงด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นในครั้งหน้าก็จะต่อในส่วนอื่นๆนะคะ แต่ว่างานจะเป็นงานเดียวกันนะคะ ก็คือทำครั้งนี้ยาวไปถึงครั้งหน้าเป็นงานเดียวกันนะคะ แบบฝึกหัดท้ายคลิปของวันนี้นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสี แผนที่แสดงลักษณะภูมิประเทศของภาคเหนือ มีตัวอย่างอยู่ในหนังสือนะคะ ให้เขียนระบุจังหวัดลงไปในแผนที่ด้วย พร้อมกับทิวเขาแม่น้ำต่างๆนะคะ วาดให้ละเอียดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้สรุปเกี่ยวกับเรื่องลักษณะทางกายภาพของภาคเหนือ หน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก ค่ะ อันนี้เป็นงานสำหรับชั่วโมงที่หนึ่งนะคะ คือชั่วโมงนี้ และชั่วโมงที่สองที่จะต่อกันนะคะ ให้เวลาทำทั้งหมด สอง ชั่วโมงด้วยกันนะคะ อย่าลืมทำงานให้เรียบร้อยนะคะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ